สวัสดีครับวันนี้ มานั่งอยู่กับเพื่อนของผมครับเบาแจ๊บเบาโบ้
ครับผม ครับ
เนาะแล้วก็เบาตู้อยู่ข้างๆทุกคน
ครับ
วันนี้เบาต้นอยากมาถามเพื่อนๆเนาะเพราะว่าคือการสู้รบไทยกับเขมรตอนนี้ยืดเยื้อมาถึงวันที่10กว่าเลยเนาะ
ครับ 12แล้ว
12วันนี้
12
ครับ
12 วันนี้
วันนี้
ครับ
แต่ว่าดูเหมือนสงครามจบแล้วดูเงียบๆนะ
ก็ใกล้สิ้นสภาพแล้ว
ใกล้สิ้นสภาพเอ้า ในความคิดแล้วก็มุมมองของเบาแจ๊บตอนนี้ถ้า ดูในความคิดของตนเองนะทหารเขมรตอนนี้ตกอยู่ในสภาพแบบไหน
คือล่อแร่จะไม่รอดนะครับเอาจริงๆก็คือตอนนี้คือสู้ให้สักว่าสู้จาก ผู้มีอำนาจสั่งสู้เท่านั้นแต่ในจิตใจของคนเขมรเนี่ย ทหารเนี่ย จะไม่สู้แล้วไม่ไหวแล้วหลายจุดหลายฐานเนี่ยคืออดข้าวอดน้ำกันแล้ว
โอ
แล้วก็อาวุธก็เริ่มล่อยหลอตอนนี้คือ
้
สู้แบบจำกัด
ครับ
สู้ไปจำกัด
ตัวเองนะเพราะว่าอีกอย่างนะเรื่องของไอ้เส้นทางลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ย ก็ F6 ก็ไปหย่อนไข่
โดนตัดขาด
ครับผม
ตัดขาด
ครับ
ยุทธศาสตร์คือโดนตัดขาดเพราะนั้นถูกจำกัดละคราวนี้คือมันล่อแร่เต็มทนแล้ว
ครับผม ครับ
ถ้าเป็นมวยไทยเปรียบเหมือนยกไหน
ก็น่าจะ เอาจริงแล้วก็คือ จริงๆมันอยู่ประมาณยก2นะเพียงแต่ว่าด้วยอาวุธของลำแข้งของไทยมันแน่นเหลือเกินใช่มันก็กำลัง
มันแน่นกว่า แปลว่าต่อขาดเลยแปลว่าเซียนมวยอยู่ข้างล่างต่อขาดแล้ว
ขาดแล้ว
โอ
แน่นอนก็คือ
ครับ
จะหล่นตอนไหนแค่นั้นเองนะครับ
้ คือ
ครับ
บอต้นได้ยินข่าวไว้ว่าคือตอนนี้ คุณมาเน็ตเนี่ย ต่อสายหาโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็สีจิ้นผิงบอกว่ายอมแล้วยอมไทยคืออยากให้สองมหาอำนาจนี้เคลียร์บอกว่าอยากได้สันติภาพไม่อยากต้องการหยุดยิงแล้ว
ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอนิดหนึ่งบอกจะบอกบอย อันนี้ถึงบอยเลยนะแชร์ให้ถึงบอยด้วยครับบอยบอกว่าถ้าผู้นำของเขมรเนี่ย ขอเจรจากับไทย นะคือขอเจรจาหรือขอยอมแพ้อะไรก็ตามบอยจะ ขอเป็นสุนัขขี้เรื้อน
โอ้
นะจรจัดเพราะฉะนั้นเตรียมหอนแล้วก็หารสุนัขไว้ด้วย
โอ้
โอ
อันนี้ฝากก็เลย
โหฝากถึงคอมเมนต์บ้
ใช่
คอม
อยใช่ไหมฮะ
ครับฝากถึงเขมรบอยเพราะเขมรบอยมาอย่างเงี้ย
เมนต์บอยด้วย คือ อ่ะ ผู้นำอ่ะอาจจะไม่ได้ยอมรับโดยตรงนะคือผู้นำฮุนมาเน็ตเนี่ยแต่ว่าให้คนอื่
ครับออกหน้าแทน
วิธีการเพื่อนอันนี้เป็นวิธี
นออกหน้าแทนวิธีการ
นะ
การนั่นน่ะ
ก็คือคล้ายๆกับวิธีการลุมกินโต๊ะไทยตอนนี้นะครับด้วยที่วันแรกนะบ่าวต้นบ่าวแจ๊บเขมรบอยหรืออินฟลูหลายคนเข้ามาท้าทายประเทศไทยเนี่ยพร้อมหรือยังเอาหรือยัง จัดหรือยังกล้าไหมเพราะอะไรเขาถึงพูดอย่างนั้นด้วยฐานทัพของเขาเนี่ยเขาได้เปรียบไทยนะ
เขาอยู่สูงกว่า
สูงกว่าไม่ว่าจะเป็นปราสาทตาควาย
ปราสาทตาควาย
เขาได้เปรียบหมดเลยแต่ไทยก็ยังสามารถที่จะเข้าไปยึดพื้นที่ตอนนี้ได้ครบหมดแล้ว
เนินสาเนิน โอ
นะครับเมื่อ้เช้านี้นะฮะเมื่อเช้านี้เมื่อวานเนาะไทยเข้ายึดพื้นที่เนิน350ได้แล้ว
350
และเมื่อเช้านี้ทหารเขมร จะมาตีเอาคืน นะบ่าวต้นนะทุกที่ที่เราเห็นนะครับทุกพื้นที่ที่เข้าไปปุ๊บธงชาติไทยปลิวไสวขึ้นไปร้องเพลงชาติไทยอย่างไพเราะ
อือหือ
และกึกก้องนะครับและวันนี้เราเห็นได้ว่าสงครามจบหรือยังหรือไม่จบหรือยังเราเห็นตั้งแต่ครั้งแรกแล้วครับว่ามันจบแล้วตั้งแต่วันแรก
มันจบแล้ว
แต่พวกคุณเลือกที่จะสู้เพราะด้วยความที่อุดมการณ์ นะครับพวกคุณบอกว่าพวกคุณผ่านสงครามมามากเยอะแล้วไทยเคย
อุดมการณ์
อืม
ผ่านหรือยังไทยเคยผ่านสงครามโลกนะครับบ่าวแจ๊บ
ใช่ครับ
นะครับไทย ไปช่วยเกาหลีในการสู้สงครามหลายๆคนในสงครามเวียดนาม
อ่าใช่ครับ สงครามเวียดนาม
เพราะฉะนั้นอันนี้คือสงครามกองโจรมันขี้ปติ๋วสำหรับไทย
แน่นอนฮะ
สงครามกองโจรเนี่ยคือสงครามที่แบบว่าอาวุธไม่ได้หลากหลาย
ครับผม
ใช่
คือสงครามแบบแต่ก่อนอาวุธกองโจรมันถูกต้องแต่สมัยทุกวันนี้สมัยเทคโนโลยีคุณจะสู้แบบกองโจรเนี่ยคุณไม่ไหวหรอกครับ
ครับ ครับ
อืม
คืออย่างเงี้ย ในบทวิเคราะห์ในใจของหมอแจ๊บนะ ถ้าพูดผิดยังไงก็ขอโทษด้วยคือเมื่อก่อนสงครามกองโจรนี่เพราะว่าไอ้พวกอเมริกาหรือว่าพวกไอ้ที่เขาจะมาล่าอาณานิคมเนี่ยเขาไม่ได้สนใจในจุดอื่นเพื่อนเขาแค่ต้องการขจัดคนที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็เอาทรัพย์สินที่เขาต้องการก็กลับไปแล้วแต่อันเนี้ยมันคือความละเอียดอ่อนแล้วเทคโนโลยีของไทยเนี่ยต้องการอะไรรู้ไหมอธิปไตยของไทยนี่คืนมาและกระจัดไอ้พวกเขมรออกไปไม่ได้แบบจะมาใช้กองโจรไม่ไทยไปแค่ว่าใส่ใจปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็พอไม่ใช่อย่างนั้นนะคือเกลี่ยละเอียดทุกพื้นที่เลยคราวเนี้ย
คือตอนนี้บอกแจ๊บบอกต้นคือสงครามตอนนี้มันเป็นสงครามน้ำลาย
อืม
อืม
สงครามที่ใส่ร้ายป้ายสีประเทศไทยนะฮะเอาความที่เป็นประเทศเล็กกว่า นะครับจากประเทศใหญ่ที่ทำลายและ
อ๋อ
ให้ประชาชนนะครับ
อืม
เห็นไหมตอนนี้อย่างที่บ่าวต้นบอกว่าเขาเจรจาและต่อสาย
อ
นั่นแหละ
แต่วิธีไหนที่เขาจะทำคือเขาเอาประชาชนออกมาลุกฮือประท้วงเห็นไหมประเทศเขาตอนนี้เป็นแสนๆและมีนอกประเทศด้วยทั้งที่เกาหลีสร้างความเดือดร้อนให้เขายังมีหน้าไปแห่ขบวนที่เกาหลีเนี่ย
ืม อ๋อ
คือ
เห็นไหมบ่าวต้น
เนาะ
อ๋อ
คนเขมรตอนนี้ออกมาเดินประท้วง
อ้าว
ถนนเพื่อเรียกร้องสันติภาพ
เขาอยากจะบอกแบบนี้ว่าเขาเลยไม่ต้องการนะเห็นไหมประชาชนเขาไม่ได้ต้องการเลยมีแต่ไทย
เอ้าแต่ก่อนอ่ะคือไทยมอบให้แล้วสันติภาพทำไมเขมรไม่อยากได้อ่ะสันติภาพแต่ก่อนอ่ะคือไทยมอบให้แล้วเซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้ว
เขาทำเห็นไหม
อ๋อตอนที่ไปเซ็นสัญญาปฏิญาสันติภาพที่มาเลใช่ไหม
ที่มาเลย์
ก็มันชัดเจนอยู่แล้วบอกแจ๊บนะคือมีการเซ็นสัญญากันอยู่แล้วแต่ด้วยความที่ประเทศไทยเห็นไหม ขาที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6 ที่7
นั่นแหละ
วันนี้ที่ 8
อืม แปะนะ
อ่ะ
วันนี้ที่ 8แล้วนะวันเนี้ย
แปะนะ
ล่าสุดเห็นไหมครับที่เกิดเหตุการณ์ที่ไทยทนไม่ไหวคือวันนั้นวันที่7 ธันวาคม 2568มีลูกปืนใหืญ่ยิงวิถีโค้งเข้ามาที่ช่องอันม้ากองทหารไทยอ่ะเสียชีวิตไป1นายและบาดเจ็บสาหัส4นาย
อ ม โอ้โห
โอ้โห
เห็นไหมที่มันจะเกิด
ทุกคน
นั่นคือเหมือนกับว่า
อ่ะ จุดเลยจุ
จุดชนวนเลย
ดชนวนแต่คนเขมรเขาบอกว่าไทยยิงใส่ก่อนไทยยิงใส่ก่อนคำพูดอย่างเดียว
อ๋อ
ไม่มีหลักฐาน
พยายามบิดเบือนตรงนี้เพื่อจะให้ประโคมข่าวตรงนี้ให้คนอื่นที่มารับฟังคิดว่าไทยทำก่อน
แน่นอน
โอ้โหถ้าใครฟังแค่เขมรก็แน่นอนแหละทุกคนคุณจะได้แต่ข่าวหลอกๆถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มาฟังในฝั่งไทยบ้างจะได้รู้ข่าวที่เป็นความจริง
แต่ไทยมีหลักฐานนะบ่าวต้นไทยมีหลักฐานและภาพชัดเจนนะครับและล่าสุดที่เขาบอกว่าจะมีการเปิดเผยคลิปดาวเทียม
อืม
นะฮะทำให้เขมรบอยเขาออกมามั่นใจเลยและวันนี้นะอย่างที่บ่าวต้นบอกว่าเขาไปเจรจาเขาต่อสายยังไงบ่าวต้น
คือต่อสายหาสีจิ้นผิงโดนัลด์ทรัมป์เนาะ
โอ
อ๋อ
คืออ้ย่าไปบอกว่า
เอา
คือเขมรต้องการสันติภาพตอนนี้
ครับ
อืม
แล้วไทยไม่ต้องการเลยบ่าวต้น
แบบว่า คือไทยอ่ะ คือไทยจะให้เขมรตอนนี้นะคือให้เขมรหมดสภาพ
อืม
สันติภาพไทยไม่ให้แล้ว
สิ้นสภาพ
สิ้นสภาพแล้วก็หมดืสภาพคือไทยไม่ให้แล้วคือไทยให้ตั้งแต่รอบตั้งแต่เซ็นสัญญาอยู่ที่มาเลแล้ว
อ ม
แต่เขมรไม่รักษา
อื
จนไทยเนี่ยเสียขาที่8พอทีนี้คือไทยหมดความอดทนแล้วเขมรอยากออกมาเรียกร้องขอสันติภาพแต่ไทยจะให้หมด
ม
อ๋อ
สภาพตอนนี้หมดสภาพ
ก็คือตอนนี้
อ๋ออยากได้สันติภาพ
อยากได้สันติภาพ
ทางไทยเองก็คือด้วยความที่หลายครั้งหลายคราวที่เขมรไม่ยอมรักษาสัญญาเนาะเซ็นสัญญา
แน่นอนครับ
ปฏิญญาสันติภาพที่มาเลเซียก็ไม่รักษาก็ยังมาวางทุ่นระเบิดมา
อ๋อ
แน่นอน
อ๋อ
บอมอยู่ทีนี้ ไทยเองก็หมดความอดทนใช่ไหมพอหมดความอดทนก็
อ๋อ
จะต้องจัดการและจำกัดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้
อ่ะ
แน่นอนมา
สิ้นสภาพ
อ่ะ
การเป็นปรปักษ์ต่อไทย
คืออย่างที่หมอต้นบอกมานะว่าเขมรขอสันติภาพ
ครับ
ไทยก็จะให้
จะให้
แต่ให้สิ้นสภาพ
สิ้นสภาพ
อ๋อ
อ๋
เห็น
ไทยจะให้
อ
ไหมคือเราเห็นคือทุกวันนี้คือเหมือนจบสงครามแล้วนะเงียบๆแต่ว่า
อืม
ปฏิบัติการของเครื่องบิน F-16 เนี่ยปฏิบัติการทุกวันทุกคนปฏิบัติการทุกวันที่เราเห็นควันขึ้นมาน่ะไม่ใช่ว่าเขมรเผาไร่เผาสวนนะ
อ๋อ
คืออย่างนี้นะหมอต้นหมอแจ๊บเขาบอกว่าตลอดเวลาที่10 วัน11วัน12วันสู้มาเนี่ย ไทยเนี่ยเล่นแต่บ้านเรือนประชาชนเล่นแต่วัดวาอาราม
ไม่มีครับคือ
นะเขาพูดนะ
มีสองคนไทยที่
เขาพูดนะ
เปิดร้านตัดผมที่ปอยเปตเห็นไหม
อ่ะอ่ะ
ที่เขาออกมาทำคลิปเมื่อวานน่ะ
อ่ะ
เขาบอกว่าอยู่ที่ปอยเปตมันก็ไม่ได้เละ
อ่ะ
แต่ประชาชนเขมรบอกว่าที่ปอยเปตมันเละแต่ คนไทยที่อยู่ที่นู่นเขาบอกไม่ได้เละ
อ่ะ
คือเละคือคลังอาวุธในปอยเปตไม่ใช่บ้านเรือน
อ่ะ
อืม
ประชาชน
คืออย่างนี้ก่อนเรามาพูดตรงนี้ก่อนว่าเขาขอสันติภาพอ่ะต้น
ครับ
เอาตรงนี้ก่อนประเด็นของเราคือว่าวันนี้เขาขอสันติภาพแต่เขาจะเลือกเจรจาวิธีไหนเอาต้นคิดว่าตอนนี้
ก็ คือเขา อยากเจรจาด้วยตนเองมันก็ไม่ได้แล้วไง
อ่ะ
คืออาศัยแบบ มหาอำนาจ
คือคนไทยเขารู้เลยนะว่าแจ๊บว่าเขาสู้ไม่ได้แต่ประชาชนเขมรเขาไม่รู้นะเขาว่าไทยสู้ไม่ได้
อื ม โอ้โห
เอาถ้าประเทศไทยสู้ไม่ได้ทำไมคนเขมรเรียกร้องสันติภาพทำไมไม่สู้อ่ะ
ก็นี่ไงอย่างที่เราบอกว่านะถ้าเกิดว่าไทยสู้ไม่ได้ไทยไปตุย 4,000 5,000 6,000 นายแล้วไทยยึดจะครบหมดแล้ว
จะครบหมดแล้วก็คืออีกไม่นานถ้าจะดูจากกองทัพแถลงนะบอกว่า ไม่แน่อาจจะก่อนปีใหม่ด้วยซ้ำ
ก่อนปีใหม่ครับ
ก่อนปีใหม่เพราะฉะนั้น ตอนนี้มันคือมันคำว่าสิ้นสภาพมันเริ่มเกิดขึ้นแล้วบอโบคือฐานทัพของเขมรแต่ละฐานเนี่ยหลายๆฐานนี่คือสิ้นสภาพไปแล้วจบสิ้นไปแล้วมันมีอยู่บางฐานที่ยัง
อ๋อ
พอสู้อยู่
เขาบอกว่าเนิน350นี่อาจจะ
นะ
เนาะทุกคนอาจจะ
อาจจะ
มีเฮก่อนปีใหม่นะ
ของขวัญ
มีเฮ
อ๋อ
ปีใหม่
ก่อนปีใหม่ของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนนะ
ไม่เขา
เขา
จัดได้แล้ว
เจมแล้วนะ
จะได้แล้วแต่ว่ายังไม่ละเอียดพอนะยังไม่ละเอียดพอยังไม่ได้ประกาศเต็มปากเต็มคำแบบนี้
ยัง อ๋อ
ยังไม่ไปสัมปนาพื้นที่
อ่ะ
สัมมนาพื้นที่
อย่างที่บอกต้นพูดนี่บอกต้นไปดูข่าวมาจากไหน
อันไหน
ที่พูดมาตอนนี้ว่าไทยยึดเนิน350บ้างเถิดปราสาททดนาบ้างไอ้ปราสาทตะคอยบ้าง
ก็เราก็ดูข่าวเป็นทางการนั่นแหละดูข่าวตามทางการ
แล้วทำไมเขมรเขาคิดว่าไทยเนี่ยโดนตี
ไม่ฟังนะบอกว่าวันเนี้ย
คือ
บอยเขมรปกติมันจะไม่ยอมรับวันนี้มันออกมายอมรับเลยว่าแต่การยอมรับของมันนี่มันแถแบบนึงนะมันบอกว่าอะไรพวกมึง เนิน350พวกมึงใช้ทั้ง F16 ใช้ทั้งปืนอะไรขนาดนั้นแบบใช้ทุกฐานมารวมตัวกันตีเอาเนินเดียวมันว่าอย่างนี้นะ
อ๋อ
แค่นี้พวกมึงภูมิใจเหรอประมาณว่า
ไม่คือเนิน350
เอา เอา
มันยุทธศาสตร์การสู้รบนี่ของเขมรมันได้เปรียบกว่า
เดี๋ยว
ได้เปรียบกว่ามากๆใช่
มันอยู่ที่สูง
เอาก็ อันนี้สงครามนะบ่าวแจ๊บไม่ใช่เล่นฟุตบอลนะ
แน่นอนครับ
จะมาทดเวลาจะมาไม่ได้นะบ่าวแจ๊บ
ไม่ได้ไม่ได้
คือเอา
งอแงนี่เขาเรียกงอแง
เอ้า
ถ้าสมมุติว่าคือบอต้นเป็นทหารเนี่ยในทุกพื้นที่ที่สู้รบกันเนี่ย ถ้าบอต้นยึดได้ที่หนึ่งที่บอต้นภูมิใจมากที่สุดคือเนิน 350เพราะว่า
อ่า
อืม
มันเป็นที่ ข้าศึกแข็งแกร่งแล้วก็อยู่ที่ได้เปรียบกว่าเราด้วย
คือ อ่ะ บ่าวต้นอย่างที่บ่าวต้นบอกว่าตอนนี้เขาจะมีการต่อสายเจรจาอันนี้ผมว่าไม่เชื่อนะผมคิดว่าเขาอาจจะทดเวลาเพื่อเติมอาวุธเขา
อืม
เติมอาวุธเขา
เขาหลอกให้ไทยตายใจ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาเห็นไหม
ผม
ไทยก็ฟังไทยก็ฟังสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่หยุด
เติมตลอด
นี่เขาจะหา
ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นไทยก็ไม่สนในเรื่องของเจรจาเพราะมันเจรจามาหลายรอบแล้วที่เขาอยากได้สันติภาพไทยจะมอบการสิ้นสภาพให้กับทหารเขมร
อื
ครับแน่นอนครับ
ม
เพราะ
คือเนาะการเจรจาก็ บอต้นคิดว่าเขาไม่เจรจาเองอยู่แล้ว เขาจะ ไปหาสีจิ้นผิงสีจิ้นผิงก็ต้อง ถามความจริงใจของคุณมาเน็ตด้วยว่าคุณจริงใจขนาดไหน
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าคุณมาเน็ตนี่ไม่ยอมเสียหน้า ให้ต่างชาติรู้อยู่แล้วว่ากูจะเจรจาเองกูต้องให้คนอื่นมาเจรจา
ก็คือกลัวเสียฟอร์มพูดง่าย
กลัวเสียฟอร์ม อยากยกเลิกอยากยกธงขาวก็ คือไม่กล้าแล้วตอนนี้ อาศัยแบบว่าคนอื่นมายอมแทน
ก็จะพยายามเอาประเทศที่สามเข้ามา เพื่อให้พูดคุย
เหมือนเด็กต่อยกันนั่นแหละเอาคือเขมรนี่รอแต่ผู้ใหญ่มาห้ามไงผู้ใหญ่มาห้าม
อืม ขี้ฟ้องขี้อวดนะฮะ
ขี้ฟ้องขี้ฟ้องขี้อวด
ขี้แย
เห็นไหมศาลลงศาลโลกก็ไปฟ้องตลอด
แต่คราวนี้ไทยเอาจริง
แต่ก่อนหน้านั้นนี่โอ้โหอวดดีเหลือเกินนะปากเก่งเหลือเกินทั้งอินฟูทั้งทหาร
ครับก็เป็นเรื่องที่เขาจะออกมาตอบโต้ไทยเอาชนะไทยอยู่แล้วนะบอแจ๊บเพราะว่าเขาสู้ไทยไม่ได้เขาต้องใช้วิธีการด้วยน้ำลาย
อืม
นี่แหละครับทุกคนเนาะ
แล้วก็ใส่ร้ายประเทศไทยนะครับ
ทุกคนคือบอต้นฝากคลิปนี้ไว้บอต้นอยากไปเที่ยวมากๆคือเนิน350นี่อยากไปเที่ยวจริงๆเพราะว่า
อ๋อ
ฟังชื่อแล้วก็ น่าไปเที่ยวนะไม่เหมือนกันไม่เหมือนแหล่งท่องเที่ยวธรรมดาทั่วไปคือเนิน350น่ะ
เนิน350
ยุทธศาสตร์ทางสงครามอยากไปมากๆทุกคนโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะ
ครับผม ครับ
บอต้นก็จะได้ลา
ครับผม
พี่น้องไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ